รากฐานผู้บริโภคให้ชัดเจนนะครับเป็นนักธุรกิจ ถ้าเป็นผู้บริโภคเลยติดตามผู้บริโภคยังไงครับติดตามแบบ วี ไอ พี เลยนะ ติดตามแบบ วี ไอ พี เลยนะครับติดตามหนึ่งวันต้องติดตามทันทีหลังจากเขารับผลิตภัณฑ์ไป ทานหรือยัง เคยเจอไว้วางไว้หลังตู้เย็นไหมครับ อ้าวยังไม่หมดเหรอ ยัง บางคนเก่งมากนะเจ็ดเดือนไม่ตามเลยเขาลาออกยังจะโทษหาว่าแย่งสายงาน อย่าลืมอัดไปด้วยนะ โอเคไหมครับหนึ่งวันเนี่ยคุณต้องติดตามเลยเป็น วี ไอ พี เลยเขารู้สึกประทับใจไหมครับ
ประทับใจ
พ่อปองครับโอ้โหทานดีทีแล้วเป็นไงครับวันรุ่งขึ้นถ่ายไหมครับ
ใช่
ถ่ายโอ้โหเยี่ยมมากเลยพ่อปองทานต่อเนื่องทุกวันเลยนะ นะครับหลังจากนั้นเป็นไงครับสามวันติดตามผลลัพธ์เลยประทับใจไหมครับพ่อปองตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีขึ้นครับ
ดีขึ้นใช่ไหมเยี่ยมเลยแสดงว่าพ่อปองมาถูกทางแล้ว นะครับอ่าในการใช้สินค้า